ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง MAOKUMA และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีกจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง MAOKUMA ด้วยคลิปนี้ขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกันไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้และเขาจะเกลือไหมนะ จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star อนิเมะ Fighter แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะย้อนเวลากลับไปช่วงที่โลก2เพิ่งอัปเดตฮะ <laughs> ตัวมาใหม่อีกแล้วมันคือ God อีเนรูเหรอนี่กูรอเป็ดอะไรเงินเขียวกูไม่รู้มันเก็บยังไงกูเติมแม่งเลยละกันนี่เลย 1,600 Robux ได้มา 1,800 ไหนลองสุ่มดีเอ้ยแบบนี้ก็60ก็แป๊บเดียวดิเดี๋ยวก็ได้เลยป้างก็ไปชุดแรกฮะแล้วดูดีมี5ดาว2ตัวด้วยโอ้ได้มาตัวหนึ่งและผมก็เพิ่งรู้ฮะว่า6ดาวที่เราเปิดอยู่นั้นไม่มีการันตีนะฮะ <laughs> ไอ้ที่60นะมันการันตี5ดาวเอาแล้วไงชิบหายกันพอดีกูแต่ก็ไม่มีอะไรหยุดดวงจอนดี้สุดเกเรผู้นี้ได้ฮะมาแล้วก็อีเนรู6ดาวโอ้โห หน้าตามันเป็นอะไรของมันวะน่ะกลัวใครหรือเปล่ากลัวจอนดี้เหรอหน้าตาหล่อซะขนาดนี้ยังกลัวอีกเหรอนะพี่เพิ่มเลเวลให้น้องนะดูเดี๋ยวไม่ใส่เสื้อด้วย <laughs> กามใหญ่ๆกลับมาโลกหนึ่งเพื่ออวดหน่อยละกันดูดินี่เท่อัพเปล่ามี God อีเนลด้วยนะน้องๆมีกันหรือเปล่ากูน่าจะเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่มีเนี่ยเพราะมันเพิ่งมาเลยเฮ้ยร้อยจริงเลยจอนดี้เอาไปเลยหนึ่งว่าแม่ตีนไปเราไปลองกันดีกว่าว่ามันจะเก่งหรือเปล่าเงินพร้อมใจพร้อมเราทำได้มาถึงเวลาของเจ้าแล้วโอ้ย God อิเนรูมาถึงก็วงใหญ่ๆเลยนะเนี่ยโอ้โห damage โคตรโหดเลย 8,000 เลยอ่ะเบ้โอ้โหโคตรเจ๋งดูฮะไหน skill ไม่เห็นมีเลยอ๋อลืมไปกูปิดเอฟเฟกต์ไว้ฮะ <laughs> พอดีไปลง Infinity มาแล้วคอมเกือบระเบิดไงไหนขอดูเอฟเฟกต์นายหน่อยเด้เฮ้ยมาถึงก็ใช้พลังสายฟ้าเลยเฟี้ยวจัดประหลัดบอกมาขนาดนี้แล้วก็ต้องอัปเกรดต่อไปสิฮะนี่อัปเกรดขั้นต่อไปโอ้ย damage เป็นหมื่นแล้วฮะนี่แค่ขั้นเดียวเองนะเนี่ย6ดาวตัวนี้มันเจ๋งจริงๆอัปเกรดขั้นต่อไปปั๊บมาฮะตอนนี้ skill เปลี่ยนไปฮะมาดูเป็นอะไร อ่ะมันหมุนหมุนโอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนั่นตัวอะไรเมื่อกี้หนอนทะเลทรายหรือเปล่า โอ้โหเอามังกรโอ้โหคุณว่าปลาไหลฮะ แม่เงินรูปทรงอย่างกับปลาบูทอง <laughs> ไม่เหมือนมังกรเลยฮะมึงเห็นเป็นมังกรหรือเปล่าวะท่านผู้ชมอัปเกรดต่อไปเรื่อยๆฮะ skill มึงจะเปลี่ยนอีกแล้วนะโอ้ย skill มึงเปลี่ยนตลอดเวลาเลยหรือไงวะตัวเนี้ยไหนดูดิ skill เป็นอะไรโอ้ยโอ้ยสายฟ้าโอ้เป็นการเปลี่ยนตัวเองเป็นสายฟ้าขึ้นไปบนฟ้าฮะแล้วก็ลงมา โอ้เท่เท่เท่เอาไปเลย1ดาวแล้วอัปเกรดต่อไปใช้เงิน 5,000 ฮะโอ้โหวงกว้างใหญ่โอ้นี่เวลตันแล้วเนี่ยเอาตันซะแล้วอ่ะโอ้ บอลเกนกีอีกแล้วโอ้โหอันนี้เป็นญาติกับโบรูโตะหรือเปล่า <laughs> มันก็เท่ดีนะบอลสายฟ้าไงมึงเล่น Blox Fruits ก็น่าจะรู้นะมันมี skill อย่างเงี้ย ขี้ทองคำไม่ใช่ขี้สายฟ้าของมังกร ก็เท่ดีเอาไปเลย2 นิ้วโป้งหลังจากที่ทดลองกดเอเนลไปตอนนี้ตัวใหม่มาอีกแล้วฮะตู้แซดครับผมมึงมันจะมีกี่ตัววะเนี่ยต่อไปก็โอ้โห อูซุยอูซุยเมียเยอะโอ้ยผมนับถือพี่มาก <laughs> ผมจะมีเมียเยอะเหมือนพี่มากเลยงั้นผมจะสุ่มพี่ได้เลยโอเคจอห์นนี่อยากได้คุณผมอยากจะถวายตูดเอ้ยผมอยากเป็นเมียคนที่สี่เอ้ยผมอยากเป็นเพื่อนกับท่านอูซุยมากเลยเอ้ยนี่ไงเขาเป็นเพื่อนกูแล้วเขารับ add กูด้วยนี่เป็นไงล่ะได้มาแล้วฮะโอ้ยดวงมันดีจริงๆเลยจอห์นดี้มึงเนี่ยกูนับถือจริงๆเลยเรื่องดวงในเกมเนี่ยอย่าไปเกมส้นตีนนั่นนะแม่งเนี่ยดวงโคตรสวยหลายคนก็ถามอยู่นะมึงได้เคียวหรือยัง กูยังไม่ได้ยังไม่จบอีกกูเพิ่งได้อูซุยมาตัวต่อไปมึงมาอีกแล้วโอ้ยมึงจะมาขโมย Robux ทั้งตัวกูไม่ได้นะทุกคนกราบเลยฮะอย่าลืมซื้อเสื้อ MAOKUMA ด้วยนะครับเพื่อให้กูนั้นมีตังค์มาสุ่มตัว All Star ต่อ ซื้อกันด้วยเยอะราคาแค่10 Robux เองมากูต้องเอาไว้ได้อะไออะไรนะรีวายรีวาย6ดาวเห็นก็บอกว่าเก่งนักเก่งหนาสุ่มแม่งจนหมดตูดแล้วฮะท่านผู้ชมรีวายไม่มาฮะสงสัยไม่อยากมาเป็นผัวจอนดี้ <laughs> กูได้ใครกูได้โกคูมาแทนงั้นวันนี้ทำโกคูแล้วกันนะอ่ะไหนดูดิไอ้นี่ขาดไม่กี่ตัวเองนะเนี่ย เราจะได้6ดาวโกคูแล้วกูยังไม่มีอยู่ด้วย <laughs> งั้นวันนี้ทำโกคูแล้วกันกูไม่เอาแล้วไอ้รีวายหำอะไรเนี่ยกลับมาโลกหนึ่งฮะเพื่อจะไปทำโกคู6ดาวเฮ้ยนั่นใครวะน่ะเฮ้ยนั่นมันจอนดี้เนี่ยแล้วทำไมขาคนมันเป็นยังไงวะเนี่ยขาด้วนเนี่ยจอนดี้ตัวเนี้ยและนี่ก็คงเป็นการเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายของจอนดี้3ตัวฮะน่าจะมาจากคนละ universe กัน <laughs> โอ้ยแต่ละคนกูลาเพียงจริงเฮ้ยกูจะทักทายพวกมึงยังไงดีวะเนี่ยหลังจากที่ทักทายแล้วก็สนทนากับจอนดี้ทั้ง2ตัวแล้วก็ถึงเวลาโบกมือลากูจะไปทำโกคู6ดาวกูจะมาเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้ลาก่อนนะจอนดี้ทั้งหลายไหนๆเราก็มีโกคู3ดาวเอ้ยไม่ใช่ล่าง3 5ดาวมาแล้วขอรีวิวมันหน่อยละกันกูจำได้ว่าตัวนี้น่ะมาตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆเลยนะโกคู3ดาวเอ้ยทำไมกูต้องพูด3ดาวมัน5ดาวแต่ damage เหมือน3ดาว ไม่น่าใช่หรอกเปิดมาท่าแรกก็ขยี้ใจสาวเลยฮะดูยิงพลังขี้เต่าเอ้ยพลังขึ้นเต่าออกไปและท่าต่อไปฮะว้าไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็ยัดพลังใส่หน้ามันเลยเฮ้ยหล่อเท่งจริงแต่ damage มึงเนี่ยโคตรไกลเลยส่วนก็เป็นตัวที่มาตั้งแต่เกมเพิ่งเปิดจริงๆฮะเฮ้ยเอาไปเลยสงหัวแม่ตีนไหนลองอัพขั้นสุดท้ายดูเด้นี่เลเวลตันแล้วเป็นไง damage 240โอ้โหกูจะบ้าตายใครจะใช้ก็ใช้ฮะแต่กูไม่ใช้ เอาไปทิ้งในคลองแถวบ้านนะน้องนะและตอนนี้ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเหมือนตัวผมกำลังจะครบแล้วโอ้โหไอ้เบาหัวไข่โอ้โหไอ้เบาหัวมันไอ้นี่หัวมันพืชนะตัวนั้นอ่ะมาดูดิว่าของครบหรือยังนี่ไอ้เบาหัวไข่ฮะแปลงร่างเป็นหัวมันพืช เรียบร้อยแล้วมั้งของน่าจะครบแล้วไหนมาอีโวกันดีกว่านี่เลยโกคู5ดาวแปลงร่างเป็น6ดาวฮะของครบทุกอย่างเลยอัปเกรดเลยเย้มาแล้วโกคูก็อตฮะโอ้โหย้อมผมสีแดงมาไปย้อมร้านไหนมาเนี่ยแพ้และก็ถึงเวลาที่เราจะไปลงด่านใหม่ฮะ story ใหม่ด่านที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย15แล้วหรือยัง นี่ด่านที่15แล้วฮะโอ้โห มันมียินนะทุกคนเมื่อกี้มันยินผีนะน่ะโอ้โหดำเงียบมาเลยแต่ละตัวมันมาจากเรื่องอะไรวะเนี่ยเข้ามาในด่านแล้วเชี่ยนี่บ้านผีสิงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยทำไมด่านมันซับซ้อนขนาดนี้ยิ่งเล่นยิ่งซับซ้อนนะที่นี่เนี่ยเฮ้ยแม่งน่าเกลียดน่ากลัวจอร์ดี้กลัวผีทำไงดี วางตัวก่อน <laughs> ช่างแม่มันมีผีหน้าขาวเดินออกมาจากฐานด้วยแต่กูไม่สนใจกูจะฟาร์มเงินก่อนไหนขอดูดิมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยนี่มาจากด่านอะไรวะเนี่ยนายดูเมื่อกี้ เฮ้ยมีนักวิ่งด้วยผีวิ่ง100 เมตรไอ้เหี้ยนี่คุณยาย speed หรือเปล่าวะนะจอร์ดี้ไม่ค่อยกลัวหรอกนะพวกผีต่างชาตินะแต่ถ้าผีไทยเนี่ยรู้เรื่องแน่นอน <laughs> วิ่งกันป่าราบแล้วเพ่นกันป่าราบเข้าป่ายางกันเลยทีเดียวกูบอกให้ถึงคิวโกคู6ดาวกูจะออกโรงแล้วฮะมาดูกันดีกว่าได้เวลาวางแล้วน้องเว้ยวงก็ใช้ได้เลยเนี่ยโกคูโอ้โหลังกดซะด้วยเนี่ยมาดูดินี่ปรับก่อนเลยมึงจะใช้พลังอะไรวะน้อง <laughs> แต่มึงโดนแย่งซีนหมดแล้วน้อง มึงโดนไอ้ไซบอกแย่งซีนหมดแล้วมึงไม่ได้โจมตีเลยโกคู เงินนี่มาแล้วมาแล้วเฮ้ยอ๋อเป็นการยิงพลังฮะโอ้โห ครั้งก่อนใช้พลังขึ้นเต่านี่ยิงพลังเฉยๆแล้วเหรอเนี่ย กระจอกขนาดนี้แล้วอย่าง damage 800ก็ถือว่าใช้ได้อัปเกรดต่อไปฮะตอนนี้ damage 1,200แล้วเงินเยอะอัพต่อเลย damage 2,500แล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนท่าสักทีครับพี่ฮะโอเคนี่เปลี่ยนหรือยังโอ้ยิงพลังขึ้นเต่าฮะโอ้ยยัดใส่หน้า ตัวดราก้อนบอลเนี่ยเก่งทุกตัวฮะลูกรักมาดาโอต่อไปใช้เงินอัพครั้งละ 20,000 เลยอ่ะเพ่ทำไมแพงจังวะเฮ้ย damage มึงไม่คุ้มกับเงินที่กูเสียไปเลยนะ 18,000 เองอะโอ้โห ไม่คุ้มเลยแต่พลังขึ้นเต่าก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและตอนนี้ก็เหลือขั้นสุดท้ายของมันแล้วฮะโอ้โหเนี่ยมาดูดิ damage 30,000 กว่าแล้วเพ่โอ้ยใช้ได้เลยเนี่ยถ้า buff มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียววะ100,000ถึงไหมเพ่ไหนลอง buff ดูเฮ้ยถึงเว้ย114,000เลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แต่กูไม่ใช้ดีกว่า <laughs> และตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วฮะก็โอ้ยกระจอกน่าดูเลย ไม่ได้ขนามือพี่หรอกบอกให้นะคิดว่าเจ๋งอะเก่งเจ๋งมาจากไหนวะเฮียต้นตีนเนี่ยสัตว์มา เจอหน่อยมึงเจอลูกพี่กูหน่อยนี่เลยยัดพลังขี้เต่าใส่หน้าไปเป็นไงตายโหงเลยโอ้โห very good <laughs> ไหนมาดูดิเราจะได้ตัวอะไร <laughs> ผีได้ผีหน้าขาวมายังมีอีกตัวที่ผมได้มานั่นก็คืออูซุยนั่นเอง เสาหลักเสียงในตำนานนะผู้มีเมียเยอะโอ้ยแต่เยอะไม่เท่าจอนนี่ฮะผัวเขาเยอะกว่า มีเป็นล้านนะก็บอกให้นี่ฮะ skill เขาเว้ยพุ่งไปตบนะแล้วก็พวกตัวหลังๆเนี่ยที่เป็น6ดาวโลก2ก็จะมีระบบธาตุเข้ามาเลยนะจะเป็นธาตุลมธาตุไฟธาตุแสงธาตุสายฟ้าอะไรก็ว่าไปนะผมคิดว่า story หลังๆเดี๋ยวมันน่าจะเล่นเรื่องธาตุเยอะขึ้นนะเกมนี้ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาอีกแล้วนะทุกคนก็เตรียมตัวไว้ละกัน นะให้เดาก็เหมือนกับว่าแบบถ้ามอนเป็นธาตุไฟเนี่ยเราก็ต้องเอาธาตุน้ำมาหักล้างอะไรเงี้ยแต่ถ้ามึงลงธาตุอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่โจมตีก็ได้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้มันอาจจะใส่มาเท่ๆก็ได้ธาตุอย่าไปคิดมากแล้วกัน <laughs> ช่างแม่มันแต่ตอนนี้กูอัพรัวๆแล้วทุกคนและดู skill โอ้ damage แม่ง 39,000เลยนะโอ้ยดูดิปัดดาบ2เล่มของเขานิดเดียวฮะเป็น skill ได้ด้วยดูโอ้เลย skill เป็นโคตรอลังการเลยตัวนี้ถือว่า very good มากเลยเนี่ย <laughs> อยู่ร่วมกับไอเอเนลได้เลยตัวเนี้ยตอนนี้ skill มันเปลี่ยนไปอีกแล้วฮะเหมือนจะพุ่งไปเลยนะตอนเนี้ย <laughs> ดูเนี่ยฮะพุ่งไปฟันชับชับชับสรุปให้แล้วกันว่าตอนนี้ก็ถือว่าเจ๋งโคตรไปเลยฮะสมกับการที่มึงมีเมียเยอะเหลือเกิน <laughs> เท่อะไรขนาดนี้ขนาดจอร์ดี้ยังชอบเลยทุกคน แล้วบอสด่านนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วฮะแล้วเขาเห็นจอร์ดี้ดูดิครับบอสคนนี้ก็ถอดเสื้อเลยฮะโอ้โหเซ็กซี่เหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวเจอกูดูดิฮะทำไมถอดเสื้อมาละจ้าน้องจ๋าง อยากได้จอร์ดี้เป็นผัวละเซ่ ขวดแม่งเลยละกันเอาให้ตายโหงไปแล้วเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ใครวะปะอ๋ออูซุย <laughs> มาจบแล้ว <laughs> สำหรับ story นี้และของสัมมนาคุณที่เราได้มานั่นก็คือหุ่นเหล็กนั่นเองจาก Fullmetal Alchemist เลยเนี่ยนานเมื่อกี้คือ Fullmetal เหรอ ใช่เลยว่าทำไมกูไม่เคยเห็นอะไรอย่างนั้นหรือกูไม่ดูนานโอ้สมัยกูเด็กๆนั่นเนาะ ผ่านไปอีกหนึ่งวันฮะต้องมาหมุนไอ้กงล้อส้นตีนนี่อีกแล้วมาดูดิกูจะได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 0.5 ไม่หลังจากวันนั้นกูก็ไม่เคยได้อีกเลยโอเควันนี้เราจะไปลง Challenger 2กัน สองคนก็พอแล้วมั้ง เพราะว่าจอนี้มันเก่งเหลือเกินไม่ต้องไป <laughs> ยืมมือยืมแรงใครแล้วกูกับอิดฟ้าสองคนก็ผ่านแน่นอนไป let's go เหลือแค่ Challenger 2กับ3เลยฮะเราจะจบพวก challenge ทั้งหมดนะฮะในโลกหนึ่งกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันดิว่ามันจะ เซมริกิงกองขนาดไหนกันเทียวแปลว่าอะไรวะเขาบอกว่าด่านนี้ฮะมาจากเรื่อง Fire Force นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าใครที่เคยดูก็จะรู้ว่ามันจะมีมนุษย์ที่โดนไฟครอบมานี่ยินหรือเปล่าไม่น่าใช่นะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย Elemental มันคืออะไร <laughs> ทำไมหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้แต่ละตัวโอ้ยมาอีกแล้วฮะนักวิ่ง100 เมตรไฟก็ต้องชำระล้างด้วยไฟฮะทุกคนนี่ไง Fire Force ไง <laughs> แต่นี่ไม่ใช่ Fire Force นี่ My Hero ฮะโทโดโรกิ <laughs> มายังไงวะเนี่ยเผาแม่งเลยไปสู่สุคตินะไอ้พวกมึง <laughs> นี่เลยเหมือนจะไม่ถูกใจไฟงั้นเอาน้ำแข็งไปละกันนะอันนี้ซื้อมาจากร้านป้าข้างบ้านเลยโอ้โหก้อนใหญ่ๆนะใครมันจะไปแดกได้วะนะกูถามจริงน้ำแข็งคงไม่สะใจพอนั้นเจอ God อิเนรูฮะลงมาชำระบาปซะพวกมึงนี่พระเจ้าเลยนะเว้ยเดี๋ยวเจอสายฟ้าไม่พองั้นเอาเสียงไปด้วยอีกคนนะฮะครบเซตเลยตอนนี้ <laughs> ขายน้ำแข็งมีผู้ประกาศเสียงนี่แล้วก็สายล่อฟ้า <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ย หันไปหันมานี่ wave ที่13เลยทำไมด่านนี้มันง่ายจังวะ Challenger อื่นมันยากกว่านี้ไม่ใช่เหรอโอ้ยกระจอกชิบหายเลย มันตอนนี้มันเริ่มจะออกมาเยอะแล้วฮะโอ้โหแล้ว <laughs> เครื่องกูโคตร lag เลยฮะตอนนี้คอมมันก็จะไหวแล้ว มีสปอนเซอร์เจ้าไหนจะเข้าไหมครับอยากได้กัดจอหรือคอมใหม่อะไรเงี้ยตอนนี้คอมไม่ไหวเลยเล่น All Star ยัง lag อะครับเล่น Roblox lag กูเพิ่งเห็นเนี่ยวันนี้แหละโอ้ยสมัยก่อนคอมกูโคตรแรงเลยตอนนี้แม่งโคตรกากเลยฮะมีเจ้าไหนอยากจะสนับสนุนน้องจอนดี้บ้างหรือเปล่าและตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วฮะโดนซูซาโนโอะตบไปกูเลือดไหลเป็นสายน้ำกันเลยทีเดียวกูว่าไม่น่าผ่านจากหัวโค้งนี้แน่นอนตายโหงซะก่อนอย่างแน่นอนดูฮะแต่ละตัว <laughs> ดูแต่เหมือนคำทำนายของเราจะผิดพลาดนะฮะแม่ก็ผ่านหัวโค้งนี้ได้เฉยเลยนะโอ้โห สุดยอดจริงๆแต่เจอนี่ฮะลูกพี่กูดักรออยู่แล้วดักตบมึงมานานแล้วอูซุยหมาเทพกูเดี๋ยวเจอ damage มึงอะหายว่าไปกับตาอย่างแน่นอนนี่เลือดเหลือแสนนะป้างหายเลยฮะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบแบบละครไทยไปเลยแล้วกันนะแม่สนุกมากเลยและได้ตัวหำอะไรกันมาก็ไม่รู้ช่างแม่มันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเจอกัน part หน้าไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป